สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันเรื่องสถานการณ์ที่ด่านหู่เหลาจากสามก๊กนะคะ
ครับผม
คือจากข้อมูลที่เรามีเนี่ยกองทัพพันธมิตร สิบแปด หัวเมือง ฟังดูยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ เป้าหมายก็ชัดเจนคือโค่นล้มตั๋งโต๊ะ
ครับ ตอนแรกก็ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้น
แต่พอเรามาดูรายละเอียดกันจริง ๆ เหมือนว่าเบื้องหลังแนวร่วมนี้มันมีเอ่อความซับซ้อนมีรอยร้าวอยู่เยอะเลย วันนี้เราจะมาแกะกันดูค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ละคนคิดอะไรอยู่ แล้วจุดเปลี่ยนจริง ๆ มันอยู่ตรงไหน
ใช่ครับ สถานการณ์ตอนนั้นคือต้องบอกว่าซับซ้อนมาก อย่างที่รู้กันว่า ราชวงศ์ฮั่นตอนนั้นก็เอ่องอนแง่นเต็มทีแล้ว
แทบจะล่มสลายแล้วนะคะ
ครับผม ในบทสนทนาก็บอกว่า มีแต่คนโง่เท่านั้นที่ยังดันทุรังกอบกู้ แต่การรวมตัวครั้งนี้มันอาจจะไม่ได้มีแค่เรื่องกู้ชาติอย่างเดียว
หมายความว่ามีวาระซ่อนเร้นอื่น ๆ ด้วย
ถูกต้องครับ มีความกังวลกันจริง ๆ ว่าเอ่อหลายคนอาจจะไม่ได้มาเพื่อบ้านเมืองเป็นหลัก แต่มาเพื่อหาผลประโยชน์ให้ตัวเองมากกว่า
อ๋อ เหมือนใช้โอกาสนี้สร้างฐานอำนาจ
ประมาณนั้นเลยครับ แบบว่าฉวยโอกาสที่บ้านเมืองวุ่นวาย แสวงหาดินแดนที่จะตั้งตัวเป็นใหญ่ มันเป็นการมองหาอำนาจส่วนตัวท่ามกลางความวุ่นวาย
แล้วในกลุ่มพันธมิตรด้วยกันเองล่ะคะ มีใครที่แบบว่าถูกเพ่งเล็งเป็นพิเศษไหมคะ ว่าอาจจะเป็นตัวอันตราย
มีครับ มีการจับตามองไปที่ซุนเกียน ขุนพลจากกังตั๋งทางใต้
ซุนเกียนทำไมคะ
ครับ ถูกมองว่าเป็นภัยคุกคามที่น่ากลัวมากๆ ถึงขนาดมีการพูดกันเลยว่า ถ้าเข้าเมืองหลวงโค่นตั๋งโต๊ะได้ อาจจะยึดอำนาจเสียเอง
โอ้โห ขนาดนั้นเลย
ครับ เผลอๆ น่ากลัวยิ่งกว่าตั๋งโต๊ะซะอีก นี่มันสะท้อนเลยว่าข้างในพันธมิตรเองเนี่ยเอ่อความไม่ไว้วางใจกันมันรุนแรงมาก
น่าสนใจมากค่ะ กลายเป็นว่ากลัวพวกกันเองมากกว่าศัตรูตัวจริงซะอีก แล้วผู้นำอย่างอ้วนเสี้ยวล่ะคะ เขามีแผนรับมือกับความซับซ้อนนี้ยังไงบ้าง
อ้วนเซี่ยวในฐานะผู้นำเอ่อเขาก็เดินเกมการเมืองเต็มที่เลยครับ มีข้อมูลบอกว่าเขาวางแผนซ้อนแผนไว้อีกชั้น
ซ้อนแผนยังไงคะ
คือขณะที่ต้องรบกับตั๋งโต๊ะเนี่ยก็ต้องหาทางแบบว่าบั่นทอนกำลังของคู่แข่งคนอื่นด้วย โดยเฉพาะซุนเกียน
อ๋อ กำจัดศัตรูแล้วก็กำจัดคู่แข่งไปพร้อม ๆ กัน
ใช่ครับ เพื่อให้สุดท้ายแล้วแผ่นดินก็จะอยู่ในกำมือสกุลอ้วน เป็นการเล่นหลายหน้ามากๆ
โห เป็นแผนที่เสี่ยงเหมือนกันนะคะ แล้วพอซุนเกียนพลาดท่าแพ้ขึ้นมาจริง ๆ เนี่ย คนอื่นมองเรื่องนี้ต่างกันไปไหมคะ
ต่างกันชัดเจนเลยครับ อย่างโจโฉจะมองในเชิงยุทธวิธีมากกว่า
โจโฉมองว่ายังไงคะ
เขามองว่าซุนเกียนน่าจะเก่ง แต่รีบร้อนอยากเอาชนะ จึงกลายเป็นจุดอ่อน คือมองว่าพลาดเพราะความใจร้อน ความลำพองส่วนตัว
แต่สำหรับอ้วนเซี่ยวอาจจะมองเป็นอย่างอื่น
ก็อาจจะเข้าทางแผนเขานะครับ หรืออย่างน้อยก็เป็นบทเรียนให้คนอื่นๆ ระวังตัวมากขึ้น ไม่กล้าเด่นเกินไป
ในขณะที่ข้างในกำลังชิงไหวชิงพริบกันเองเนี่ย ข้างนอกก็มีภัยใหญ่มากๆรออยู่ นั่นคือลิโป้ทำไมเขาถึงน่ากลัวขนาดนั้นคะ
โอ้โห ลิโป้นี่คือสุดยอดนักรบแห่งยุคเลยครับ เก่งกาจมากจริง ๆ และยังมีม้าเซ็กเทาคู่ใจอีก
มาเซ็กเทาเนี่ยก็สุดยอดเหมือนกัน
เลยทีเดียว คือลิโป้คนเดียวสามารถหยุดทัพใหญ่ได้เลย
เป็นตัวเปลี่ยนเกมจริง ๆ ค่ะ แล้วท่ามกลางความกลัวลิปโป้กับความขัดแย้งภายในเนี่ย ก็มีกลุ่มที่คิดต่างออกไปคือสามพี่น้องแล้วปี่กวนอูเตียวหุยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ สามคนนี้เขามองเห็นความไม่ชอบมาพากลของผู้นำอย่างอ้วนเสี้ยว
ไม่พอใจอ้วนเสี้ยว
ครับ เห็นว่าอ้วนเสี้ยวไม่คู่ควรเป็นผู้นำ ไม่ได้ต้องการลาภยศ คือเขามองการไกลกว่านั้น ก็เลยตัดสินใจแยกตัวออกมา
แล้วก็ไปสู้กับลิปโป้
ใช่ครับ ทำในสิ่งที่ไม่มีใครกล้าทำ เสนอตัวไปจัดการลิโป้เลย เหมือนกับประกาศว่าของขวัญคือสังหารลิโป้
โห กล้ามาก
แล้วตามข้อมูลที่มีก็คือพวกเขาสามารถต้านทานลิโป้ได้จริง ๆ ทำให้ตั๋งโต๊ะถึงกับบาดเจ็บเสียขวัญไปเลย
พอแม่ทัพเอกอย่างลิปโป้เพลี่ยงพล้ำตั๋งโต๊ะก็คงใจเสียแย่เลยสิคะ แล้วเขาทำยังไงต่อ
ตั๋งโต๊ะตัดสินใจย้ายเมืองหลวงเลยครับ
ย้ายเมืองหลวง
ครับ จากลกเอียงเมืองหลวงเก่าแก่ไปที่ฉางอันทางตะวันตกแทน อ้างเรื่องดวงเมืองบ้างเรื่องความปลอดภัยบ้าง
แต่จริง ๆ คือหนี
ก็น่าจะอย่างนั้นครับ ต้องการหนีแรงกดดัน แต่การตัดสินใจนี้โดนคัดค้านหนักมาก มีคนพูดเลยว่าเหมือนทิ้งแก้วไปหากรวด
เป็นการทำลายขวัญกำลังใจ
ใช่ครับทำให้บ้านเมืองยิ่งเสื่อมถอย ประชาชนเดือดร้อน แต่ตั๋งโต๊ะก็ไม่ฟังใคร แถมยังเอ่อสั่งเผาเมืองลกเอียงทิ้งก่อนด้วย
อะไรนะคะ เผาเมืองหลวงเก่าทิ้งเลยเหรอคะ
ครับ เผาทิ้งเลย เป็นการกระทำที่โหดเหี้ยมมาก
โอ้โห ผลกระทบมันใหญ่หลวงแน่ ๆ แล้วพอตั๋งโต๊ะถอยหนีไปแบบนี้ กองทัพพันธมิตรคว้าโอกาสทองนี้ไว้ได้ไหมคะ
น่าเสียดายครับ กลายเป็นว่าล้มเหลวซะงั้น
อ้าว ทำไมล่ะคะ
พอศัตรูหลักถอยไปปุ๊บ ความแตกแยกภายในมันก็ปะทุหนักกว่าเดิมอีกครับ เกิดความวุ่นวาย ทะเลาะกัน แย่งชิงเสบียงกัน
แล้วอ้วนเสี้ยวเหรอคะผู้นำ
อ้วนเสี้ยวเองก็อีกงั้นเลยไม่กล้าตัดสินใจเด็ดขาด จะนำทัพไล่ตามทันทีก็ไม่กล้า กลัวกับดักบ้าง ไม่ไว้ใจคนอื่นบ้าง กลายเป็นมองกันไปมาไม่กล้าออกรบก่อน แล้วก็ทะเลาะเบาะแว้งแย่งชิงเสบียงกันเองซะงั้น
โอกาสทองหลุดลอยไปเลยนะคะเนี่ย แล้วคนอย่างโจโฉหรือซุนเกียนที่น่าจะฟื้นตัวแล้วเขามองเรื่องนี้ยังไงคะ
พวกเขาก็มองว่านี่คือโอกาสทองที่เสียไปอย่างน่าเจ็บใจที่สุด โจโฉนี่ถึงกับพูดออกมาเลยว่า ขนาดโอกาสทองยังมองไม่ออก
แล้วโจโฉเสนอให้ทำยังไงคะ
เขาเสนอแผนให้เอ่อแบ่งทัพส่วนหนึ่งไล่ตามตั๋งโต๊ะไปเลย อีกส่วนก็เข้ายึดเมืองหลวงลุกเอียงที่ร้างอยู่ แต่ข้อเสนอนี้ก็ ไม่ค่อยได้รับการสนับสนุนเท่าที่ควร
เพราะความแตกแยกมันฝังรากลึกไปแล้ว
ใช่ครับ มันเกินเยียวยาแล้วตอนนั้น
สรุปแล้วการรวมตัวที่ดูเหมือนจะยิ่งใหญ่ของ สิบแปด หัวเมือง สุดท้ายก็เหมือนจะพังทลายลงเพราะความขัดแย้งภายใน ความระแวงแล้วก็เอ่อความทะเยอทะยานส่วนตัว มันมีพลังเหนือกว่าเป้าหมายร่วมกันไปหมดเลยนะคะ
ใช่เลยครับ มันเป็นบทเรียนสำคัญมาก ๆ เลยนะ เกี่ยวกับธรรมชาติของพันธมิตรเฉพาะกิจที่เกิดขึ้นในภาวะวิกฤต
ค่ะ
ซึ่งมันก็น่าคิดต่อนะครับว่าถ้าถ้าหากพวกเขาสามารถรักษาความสามัคคีเอาไว้ได้หลังจากตั๋งโต๊ะถอยไปแล้วเนี่ย ประวัติศาสตร์สามก๊กจากนั้นมันจะเป็นยังไง
นั่นสินะคะ
ความล้มเหลวที่ด่านหูเหล่าครั้งเนี้ยมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับธรรมชาติของอำนาจ หรือการรวมกลุ่มของมนุษย์ได้บ้าง อืม เป็นคำถามที่ชวนให้เรากลับไปขบคิดกันต่อได้ไม่น้อยเลยครับ